วันนี้เรามาทำเมนูผัดกะปิหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวค่ะ กรอบๆ หอมๆ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะละลายน้ำ เตรียมไว้ เอาน้ำมันใส่กระทะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมให้เหลืองนะคะ ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดกับกระเทียมนะคะ ให้หอมเลยนะคะ พอหมูกับกระเทียมเริ่มหอม ใส่น้ำกะปิที่ละลายไว้ลงไป ผัดให้เข้ากัน ถ้าน้ำแห้งเราก็เติมน้ำได้ แล้วเราก็เคี่ยวไป เคี่ยวให้หมูนิ่ม หมูกับกะปิ จะเข้าเนื้อกัน แล้วก็ชิม ลองชิมดูว่าจะเค็มหรือไม่ เพราะว่ากะปิแต่ละบ้านแต่ละกระปุกจะเค็มไม่เท่ากันค่ะ เติมน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ หอมกลิ่นกะปิตลบอบอวนเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เคี่ยวไปจนหมูนิ่ม มันหมูเริ่มออกมา เดี๋ยวเราผัดแล้วจะเคลือบกับผักถั่วฝักยาวจะสวยค่ะ เราก็ชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าไม่เค็มเราก็สามารถปรุงได้ อันนี้ใส่ซอสน้ำมันหอยค่ะ พอผัดได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ถั่วฝักยาวลงไปผัดด้วยนะคะ ปิดฝาไว้สักสองนาที เพื่อให้ถั่วฝักยาวสุกเสมอกัน แล้วก็เป็นสีเขียวด้วยค่ะ ชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูด พริกจินดาแดงหั่นเฉียง ทำให้มีสีสันน่ากินนะคะ ทั้งสีเขียวสีแดงแล้วก็หอมใบมะกรูดด้วยค่ะ เอาขึ้นใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ ถั่วฝักยาวกรอบๆหอมๆเขียวๆนะคะ ไม่เหี่ยวนะคะ อร่อยหอมกะปิด้วย แล้วก็หมูสามชั้นก็นิ่มเข้ากันดีค่ะ